ลอยลา เป็นคนบ่มีคุณค่าก้มหน้าน้ำตาลินไหล คิดย้อนกลับไป ถึงในอดีตก่อนเก่า พระเอกเที่ยวมานั่งเฝ้าอ่อนให้เฮามอบพวงมาลัย พ่อปานสิอุ้มพระเอกหนุ่มมาเว้าเอาใจเป็นตู้ทองเคลื่อนที่ได้ คนทั่วไปเอิ้นเศรษฐีนี้ แต่มาวันนี้ชีวิตของแม่ยกเท่า เหลือฝ่ายผู้แค้นเก่าๆนั่งเคี่ยวหมากเฝ้าด้านหน้าเวที พระเอกกะบ่มอง พระร้องกะบ่ใยดี ลูกหลานพากันแตกหนี้จากเศรษฐีเกือบเป็นขอทาน เนื้อเหี่ยวหนังยานพ่อปานว่าผีอ้อหอ บ่มีหอดค่าสามล้อไผ่ได้นอสิมาสงสาร หิวกะตาหมากนุ่งสินขาดดาเข้ามาในงาน ต่างจากแม่ยกรุ่นหลานพระเอกยิ้มหวานส่งมาเอาใจ โอ้เท่าแม่กะเท่าตาแขวดอกลูกแพรแต่ว่าบักแอลแม่นี่ยัง
ครับ
very good very good
อือหือ
ไม่อยากจะเซฟเลย
บ่บ่ธรรมดา
โอ้บ่ธรรมดาแล้วเนาะ
ครับโอ้โหผู้ใดมาทางบุญ
เอา
โอ้โห
โอ้
โอ้ย
โอ้หวัดดียาย
หวัดดีจ้า
โอ้ ยายมาแต่บ้านในเมืองไหนล่ะครับ
อ้าวยายจะอยู่บางปูนี่ละเนาะ
ยายอยู่บางปูมานี้บ่ไกล
มาเที่ยวหนีมานี่ละเนาะบ่ไก่กันเด้
ยายซื้อหยัง
ยายหมาน
โอ้ยายหมา
แน่ หูบ่ดีแล้วเอาชาลี
ไม่หยัง
เอิ้นชื่อข่อยไปทั่วทีทั่วแดนฟังยายสิสะกดชูฟังซื้อยาย
ไม่ตัวหยังแน่
หอหีบ
หอหีบ
มอมา สระอาหอมออาอ่านว่าหมาน
โอ้ครับครับครับ
ปึ๊กนอมิเตอร์ชาลีเจ้าเนี่ย
โอ้โถ
เอา
ลูกแพ้
นั่นหยัง
บ่มันธรรมดา
มิสเตอร์ป่ะ
คนมีการศึกษาสูง
สัมภาษณ์สัมภาษณ์
อ้าว
มิสเตอร์ชาลี
จ้า
แสดงว่าย่ายเรียนจบสูง
เอาเบิ้งรูปพรรณสันฐานเบิ้ง โอ้ยการแต่งตัวกะสิหูต้นกะคูณสูงได้นะนะ
ครับ
จบปริญญาตรีอยู่สิงคโปร์
ครับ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 
จบปริญญาโทอยู่เช็ก
ครับครับ
จบปริญญาเอกจากฟลอริดา
ครับครับครับ
จบปั๊บไปรษณีย์ไทยหับมาเหตุงานอยู่ไปรษณีย์4 ปีเอาซาลี่สำบายสำบาย
โอ้ มาทำงานอยู่ไปรษณีย์4 ปี
โอ้
สบายสบาย
จ้า
ต้องเป็นผู้จัดการนั่งในห้องแอร์เย็นๆ
เมื่อช่วงนี้บ่สำบายซ้ำคอยดอก
ผู้คัดจดหมายบ่
โอ้ยช่วงขัดจดหมายแล้วปวดหัวชื่อเดียวกันคนละนามสกุลกะหลาย
อ้าว
ยายเจ้าเป็นผู้รวบรวมเงินแม่นบ่
นี่ละโตสำคัญน่ะนะเงินขาดปั๊บเขาหักเงินเดือนให้แล้วเธอติดลบพร้อม
ทำงานไปรษณีย์แบบสำบาย ย้ายอยู่แผนกไหน
แผนกเลี่ยสแตม
เลี้ยจังได
เลี่ยจังเสีย
โอ้ซุมือก็เลี้ยอยู่ติ
เลี่ยแนวอื่นซุมือเนี่ย
<laughs> โอ้ยังเลี้ย โอ้ยังทำงานอยู่ไปรษณีย์วันต่ออยู่เนี่ย
โว้ยบอยย้ายไปเป็นครูอยู่แถวสมุทรปราการ
มาเป็นครูอยู่สมุทรปราการ
สอนเด็กน้อยอนุบาลเว้ยเอาชาลี
สอนเด็กอนุบาล
อยู่ได้2 อาทิตย์
เอาคือยังน้อยหน่อยๆเนี่ย
โว้ยมันกินเขาบ่แสบเนาะ
เป็นหยังตั้งกินเขาบ่แสบ
ขี้เดียดขี้มูกเด็กน้อย
โอ้ยกับแม่แล้วเด็กน้อยเนาะ
ชั่วมือนี่อยากให้เห็นมาเฮ็ดธุรกิจส่วนตัวอยู่พระโขนงเนี่ยอยากให้เห็นเอาชาลี
อยู่พระโขนงอยู่เนี่ย
บ่ได้เช่าตีนเช่ามือจักเถื่อ
ได้เห็นหยัง
ขายตำบักหุ่งปิ้งไก่นี่แล้ว
ขายดีหลายขายดีคนมาซื้อซุมือ
บ่ไล่แมงวันถาลูกค้า
ไล่แมงวัน มักบ่เพ่งลูกแพร่ไม่ห่างหมาเสนี
บ่มักจังไหนมือนี่สิมาจ้างเสียงอีสานได้เนี่ย
โอ้สิมาจ้างเสียงอีสานมักลูกแพร่หลาย โอ้
ว่างบ่ละมืออื่นเนี่ย
มันบ่ว่างดอก
มืออื่นบ่ว่าง
อื่นบ่ว่าง
มืออื่นก็บ่ว่าง
บ่แล้ว
เฮ็ดจังไหนฉันมาตั้งไก่ล่ำให้ฟังจักหน่อยเนี่ยเป็น
เอาจักหน่อยเนาะ
ล่ำจังเลย
พี่น้องเอ้ย นาฬิกาหมุนไปนาถึงเวลา
ตำรวจเอ้ยมาจับเจ้าหน้าที่ให้แน่เนี่ย
เอา
ปาดโธ่เอียนนี่พอกันหลายฟ้าลาปีมึงละเท่าขึ้นก็เก่า ตกมาปีนี้ละเป็นหยังคืออารมณ์บดีคือสุปีว่า
ดีจังเลยพ่อไม่เห็นสิสองหอยคุ้มเสื่องกูนั่น
คนบ่อยากให้มึงออกมา เอียนนี่
เห็นผู้ยิ่งแล้วบ่ได้จับหันใบนี้
อ๋อ
ที่แตกเรามาแล้วบ่เรียกเถ่าเรียกนุ่ม
เอียนนี่ มึงเป็นไผ่เหรอ
เอามึงบ่หูจักกูดิ
บ่แล้วเนาะ
เอ้ยก็หมามันก็หูจักกูตัวไอ้มึงเศร้าเล่าแท้
มึงอยากคุยไรหมาจังไหนสิหูจักมึง
อ้าวมันเรียกว่ากูแล้วมันก็มันข้างๆยอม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 กูแล้ว
โอ้ย
สร้างบ่หูจักแค่
มึงอยากคุยแต่ว่าหมาหูจักมึงกูย่างไก่มันมือเศร้ามันนอนอยู่มันยังห้องใส่กู
นั่นแล้วมันห้องจังไหน
หมา ว่าสันมันว่า
หมาเอาด้วยอีปอบ
โอ้ย หมาเห่าตัวหัน
ตีเอาอียอง มึงมาอยู่ป้าแถวพระโขนงผีมึงมีสอยมีแหวนใส่เนาะอีอันนี่
อีหำมึงกูมาทำมาหากินแล้วพี่ถ้ากูเป็นสาวคุณ
ตี อุ้ยมึงมาเห็นงานก่อสร้างได้นี่
ดูถูก
เอา
เรามาขายลาบ
มาแมนไอ้สีมาสีแตกน้ำกู
โอ้มึงมาเป็นครูสอนเด็กน้อยแทนกูตี
มาแมน
เจ้ามาเห็นหยังอยู่นี่
เป็ด
เอา อียงอียงอาชีพนี้มันดีจังไหนมันก็ยึดถืออาชีพนี่
ปาดมันสิหาใช้ได้ ทั้งมีแห้งทั้งได้เงินบูเล่า โอ้
เอาสาลี่เงินดีหลาย
มีพี่บอกพี่มีน้องบอกน้อง
ครับครับครับ
บอกแม่สูน้ำ
อ้าว โอ้
เอา
จ้า
ย่องย่อง แม่นมึงไห้ขึ้นมาอีหยังก่อนเดี๋ยวเนี่ย
มาหายจังไหนกูน้ำหาผัวกู
เอาสาลี่นี่บอกผัวมึง
มาแม่น
เอ้า
กูมาหากินอยู่นี่ตั้งแต่เช้าคุณตั้งปีเสียงอีสานเขามากรุงเทพที่แรกคุณ
โอ้ได้มาได้ผัวอยู่นี่
ได้เสียกันกับผู้บ่าวอยู่เสียงอีสานนี่ละ
แน่
ผู้บ่าวเสียงอีสานเอาผู้บ่าวอีสาน
มาเว่าจังสันแล้ว
มันเป็นอีหยังมันเป็นตัวละครหยังอยู่เสียงอีสานเป็นคอนวอยที
เป็นพระเอกคุณ
เป็นพระเอก
ผู้ใดล่ะครับเนี่ย
เอากับพี่แพ้นั่นเอง
แม่นเดี๋ยวแม่นผู้นี้บ่
พี่แพ้ พี่แพ้
อันใดบัด อันใดน้อยเนาะ
จื้อความเก่าความหลังเข้าว่าได้สิพี่
อันใดเรา
เอากระนั่งนี่แล้วจำว่าได้พี่
นั่งได้อีก
เอากระน้องย่องนี่เดี๋ยวพี่
ความเก่าความหลังจังไดเดี๋ยวยาย
เอาก็เคยเป็นผัวเป็นเมียกันได้เสียกันเจ้าลืมนะพี่
โอ้
ได้เสียกันอยู่หม่องไหนอยู่เนี่ย
เอา ก็อยู่รอขางสังกะสีหันแล้ว
ไปคุยไปคุยไปคุยโอ้ยจะมาโม่เม่จังไดเดี๋ยวนี้
อันเจ้าจะบอกสิได้เสียหายลูกข่อยที่เขาเป็นพระเอกหมอลำนี่
เสียหายจังไหนเอาความจริงมาเว้าล่ะมันเป็นผัวไข่อีหลีล่ะ
เอา
จนว่าได้ลูกน้ำกันผู้หนึ่งคุณ
เฮ็ดจังนี้จังได้กันเดี๋ยวนี้
ไม่เห็นจังไหนเราไข่กอดมันนั่นแล้วก็สิได้ก็ได้บู
เจ้าไปกอดอยู่สังกะสีดิแม่ดีดีติดอะแพ้
โอ้ยหาโม่เม่เว้าได้ทั่วทีทั่วแดนอยากอายพี่อยากอายน้อง
ใส่ล่ะใส่ล่ะ ใส่ล่ะผู้ใดล่ะเป็นลูกไผ่มียนกปะเนี่ย
กระนั่งนี่ละแม่น้อง
ไอ้ผู้ใดลูกไผ่
หวัดดีแม่ยา
เดี๋ยวกูถามแน่ลูกไผ่จังไหนเถ่าแซงแม่ยาเดี๋ยวนี้
เอ้าลูกไผ่เกิดก้อนแม่ยา
ลูกไผ่สินี่
จ้า
โอ้ยฉันมีลูกไผ่ผู้จังสิกูขอผูกข้อตาย
พูดว่า
คือเว่าจังสั้นแม่ยาคือมาเกษตรนั่งจังสั้น
ปฏิเสธโอ้ยมาปฏิเสธ
บุยบุยอุ้ยท่านแม่ยาสิเว่าจังสั้น เฮ้ยไข่ว่าไข่กูก็สิตายนะดิ
ไม่หยัง
เอ้ามาปฏิเสธกันนาด้านๆเนี่ยไอ้แพ้
แต่มาแอบอ้างแนวนี่วะนี่แม่
โอ้ยผมว่าหูเรื่องได้แม่จะได้สิมาว่าผมเป็นผัว
พี่แพ้
โอ้ย
ตีนั่งมองไหน
โอ้ย
พี่ว่านั่งผู้ให้ตาพี่ตามบ่ถึงของท่านได้ร้องทิมโลดย่านแต่มือเศร้าฝ่าผลตัวพี่ มาเถอะพี่แพ้มาถือไม้ยอดทองถือตะบองยอดเพชรเป็นผัวแก้วเมียทิพย์ผัวหยิบเมียแก้วกันเถอะพี่แพ้
โอ้ย
น้องสิบ่ให้แตงแม่แต่สลึงเดียว
มักเขาอีหลี
เห็นใจเธอ
บ่
กรุณานางเนี่ยเถอะถึงยามอยู่ยามนอนแม่นพี่แพ้บ่มานอนน้ำกะสร้างเถอะนางสิไปนอนน้ำเอง
ขันหน้าสาปานนั่นดี
ปานนั่นแล้ว
โอ้โห
ถึงยามอยู่ยามนอนนั่นที่ให้พี่แพ้นอนอยู่ซื่อๆน้ำที่ขึ้นเทิงเอง
อียองมึงว่าไม่ลูกไม่เต่ามึงไปเอาหลักฐานมาให้เพิ่นเบิ่งเพิ่นคอยสิยอมรับมึงกู
มีอีหลีหันแล้ว
ไปเอาลูกมายืนยันเลย
ได้ลูกได้เต้าน้ำกัดมัน
ได้ลูกคนนึงผุดนี่เหรอ
ผู้หญิงหรือผู้ชายน่ะ ผู้หญิงหรือผู้ชาย
สิว่าผู้หญิงกับแม่นผู้ชายกับบ่ถือ
วางสั่น
โอ้ยแปลว่าเบิ่งแน่เศร้าเว้า เสียหายได้แนวนี่
เอาจะเว้าจังสั่นแม่
เว้าจังสี่แล้ว
เห็นว่าลูกให้มาเทียนึง
ป้าพี่พาปราบยุดอย่ามาเออทั้งนี้แม่ยา
เอาไปเอิ้นแม่ยาสิเอิ้นอีสิขนาด สร้างเว้าจังสั่นแต่อีอันนี้แม่แน่ ที่พูดแม่ยาซะเด้อ
เฮ้ยเท่าไปนี่ยังสิเอาลูกเอาผัวเยอะเลยไหมเจ้ามันเฒ่าแล้ว
เฒ่าเป็นยังเฒ่ากูก็มีอยู่
โอ้ยมันพ่อเศร้าแล้วเรื่องอันนั้นมันพ่อเศร้าแล้วเจ้าหัน
เศร้าบ่ได้ดอกกูขาดบ่ได้ดอกปัจจัยซี่เนี่ย
โอ้ย เป็นหยังล่ะปัจจัยซี่
เอ้ากินขี้ นอนเนี่ย พี่แพ้คือเงินหลายแท้แจ้งนั่งค่ะ
เบิ่งจังหนึ่งก็เป็นตาฮักอยู่ได้แหละเนาะ
นั่นละที่
เป็นยังไง
เอาละ
ไปเอาลูกมา
เดี๋ยวนั่งสิไปเอาลูกมาให้พี่แพ้เบิ้ง
เด้อเด้อเจ้าจะฟังเด้อขั้นหน้าตาลักษณะบุคลิกบ่คือลูกแพ้ละกะเจ้าระวังไว้ดีอวดอ้างนะสิบอกให้
นี่การฟ้องผู้แล้วจับกันผู้แล้วครับ
จับก็ไม่ได้ว่าขอแต่ว่าพี่แพ้เบิ้งกันแล้วกันละ
ไปเอามาจะมาหาแอบอ้างแบบนี้บ่มักนิสัย
ขั้นหน้าตาหุ่นลักษณะบ่คือเลยจะเบ้าเลย
เบ้าจับสัน ไปใส่มาลูกกูไปหาเลี้ยถังขยะอยู่ใส่มา มึงว่างไปถุงพลาสติกมัน ออกมาเดี๋ยวนี้หาอะไรแม่
อียอง ลูกมึงกินอีอันนี้
เอา แม่กูก็เท่าก็นี่ท่านตัวอีปอบ
ไปพามันไปหายามัน
มึงหนามันแน่ล่ะหันน่ะมันนอนก็ตื่นดิ
มืดแม่ตานั่น บุญ
บุญยังล่ะแม่
เอาบุญหลง พุ่นแม่ยาเข้าไปไหว้แม่ยาลูก
สวัสดีจ้า
เห็นบ่หลานน่ะนะสงสารหลานตาดำๆแน่แม่นก
โอ้
วายจังไหนบ่ทันได้รับ
เอา
เอ้า
มารับจากไหนทางนี่รับพ่อแห้งเลยแม่
รับกระทั่งแล้วความสามารถมีหยังเนี่ย
เอาก็มีเหมือนทุนแนวหันละพอมันพ่ายเห็ดหยังมันเห็ดได้เหมือนนั่นแหละ
บ่ได้หมายความจังซั่นดอกร้องเพลงได้บ่ มันได้ยาจักหน่อยบ่คันมันว่ามันหลานข่อยหั่นน่ะ
มันก็สิได้พอมันนั่นตัวมาข้าวมันสิล้นไก่ต้นสิ ละ
จ้า
มึงร้องเพลงได้บ่ลูก
ได้อยู่แม่
แน่นมันร้องได้อยู่สิให้มันร้องเพลงไหนก็ได้เหมือนนั่นละ
โอ้ยบ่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 ข่อยบ่ยอมรับตัวนี่
เอาเจ้าคือว่าจังสันพอเขา
สิเป็นผู้ชายก็บ่เป็นสิเป็นผู้หญิงก็บ่เป็นมันกระเทยหัวโปกตัวนี่
เอา
เอารับก็ร้องเพลงโลดเฮาไป
โอ้ยหนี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 
เอา กระเทยกระสิเป็นหยังคือเว่าจังสันพี่แพ้
บ่บ่ข่อยบ่เอา ไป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 สิไปไสก็ไปข่อยบ่ยอมรับกระเทยหัวโปก
เออเอากระเทยมาบอก
เอา คือเว่าจังสัน
โอ้
กระเทยหัวโปกผ้าแปลงโอกโลกเป็นตายานเต้นหน้าหานให้ไหลผมแดงผมขาวแต่ส่วนสวกยามหมอลำยาวเห็นผู้บ่าวเพิ่นทำเป็นเกินอาย ใส่สายเดียวขี่ไข่กระเพาะอืดอืด เฮ็ดตืดปืดเห็นแล้วเป็นตาได้ยังมีบุญ ยางนับกันไล่ลายห้องวายวายพวกผู้ชายขี่เหล่าโจกเพลิน เต้นหน้าตัวให้คนหูต่างจุดเด่น เว้าเรื่องเล่นเรื่องมวนบ่มีไผเกินเมาเหล่าขาวพากันย่างเฮินกะเทยพอกะเทินจากที่เอินละว่าจังไดดี กะเทยหัวโปกโลกกำลังระบาดงานใดขาดพวกนี้บ่มีแสงสี กาปานนักมวยก็ยังอยากเป็นสตรีหัวทอกำปั้นก็มีเต้นหน้าเวทีห้องอยู่วายวาย
จ้า จ้าจ้าจ้า
อันนี้คือตัวอย่างเด้อคือตัวอย่างลูกแพ้เด็กแกร้องเพลงสิมีบุคลิกท่าทางคันลูกเจ้าห้องบ่ได้ละลีลาบ่มีแบบนี้ระวังไว้ให้ดี
จ้า แสดงว่าบ่แม่นลูก
แอน
โอ้ย
ทั้งสองฝ่ายบ่ต้องเถียงกัน
ฮะ
เมื่อนี้มีแมวมองมาตัดสินพร้อม
โอ้มีแมวมองมาเบิ่งพร้อม
จ้า
เดี๋ยวอันแมวมอง
จ้า
บ่ย่านหมาติ
ว้าย
ลูกหลาน มันหลง
จ้า
เห็นบ่พอมึงร้องเพลงลักษณะลีลาของมันสเต็ปเต้นของมันมึงเห็นบ่เห็นพอมึงเห็นบ่
อย่าว่าเถอะอย่ามาพอ
เฮ็ดจังไดแม่
เห็นคือพอมึงเห็นเป็นบ่
เฮ็ดจังไดล่ะ
อ้าวสเต็ปเต้นหมาถือค้อนมึงเห็นบ่
เฮ็ดจังได
อ้าวมันเต้นดิ้นตายนั่นน่ะ หมาเหยียบน้ำห้อนนี่มันเห็นนี่ มึงจื้อไว้หมาถือค้อนค้อนใช้หน้าผากปั๊บมันถึงชักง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 ักพอมึงเห็นนั่นน่ะให้มึงจื้อไว้
จ้า จ้า
คันเฮ็ดบ่คือน่ะมึงสิบ่ได้เป็นทายาทอสูรเด้
ทายาทแม่นก
เอากันนั่นละอสูรละยืนอยู่เนี่ย เฮาสิได้แทนมูลผุนนี้ คันได้เป็นลูกไอ้แพ้ พี่แพ้พ่อมึงน่ะนะ
ช่างกล้าเว้าเนาะเว้าเต็มปาก
แม่นกเพิ่นก็สิมอบให้เฮาเหมือนเสียงอีสานนี่ ว่าท่านโดนแม่นกเพิ่นก็สิตายแล้ว
เดี๋ยวกูสงสัยอยู่แม่นลูกไผ่หรือแม่ยาสิตายก่อนกันฉันเดี๋ยวนี้
เป็นหยัง
ลูกไผ่บ่ตายง่ายดอกกูเห็นเพิ่นไปสร้างไว้แล้ว เพิ่นไปสร้างไว้แล้วเพิ่นต้องไปอยู่
สร้างหยังยง
สร้างแม่ม
ปานนี่บ่มีสั่งสรรค์เนาะ
เอาก็สร้างสันจังซี่ล่ะเนาะ
เอาปากตีเว้า
เอาดากมันสิเว้าเป็นตีมึงสร้างเว้า ตั้งอกตั้งใจ ระลึกหาคุณพ่อคุณแม่
เฮ็ดจังได๋สิมาสู่ลูกแพ้ได้
ให้คนนิยมสมพร ว่าน้ำกู
จ้า
นะแม่สิผ้าทองคาถานิยมให้คนหลงไหลกูว่าจังไหนมึงว่าน้ำกลนกูนะ สาธุ
สาธุ
ลูกขาเทวดาเจ้า
ลูกขาเทวดาเจ้า
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั้งปวง
ให้คนนิยมสมพร
ให้คนนิยมสมพร
ให้มีชื่อเสียงเรียกน้ำ
ให้มีชื่อเสียงเรียงน้ำ
เฮ็ดอันไหนขอให้คองให้คือกับพอแพ้
เฮ็ดอันใดขอให้คองให้คือกับพ่อแพ้
ให้แม่นกได้หลงไหลไฟฝัน
ให้แม่นกได้หลงไหลไฟฝัน
สาธุ
สาธุ
พอแล้ว
พอแล้ว
จบแล้ว
จบแล้ว
เศร้า
เศร้า
เอาอีห่านี่แม่
เอาอีห่านี่แม่
กูว่าเศร้าเศร้ามันหมดแล้ว
กูว่าเศร้าเศร้ามันเบิดแล้ว
ว้า
แม่นหยังละบัดเนี่ย
โอ้ย
โอ้มาลูมมาลูมคนโมหูมันเจ็บ เจ็บบ่ลูกแม่
ว้าย ลูกแม่มึงได้กูเป็นแม่มึง
โอ้
เป็นจังไดบัดมึงอย่าล่ำนาลาย ชื่ออะไรบ่
จ้า
เอามึงสิร้องเพลงหยัง
เอากระเทยซ้ำน้อย
เอากระเทยทำหน่อยเออพอมึงร้องกระเทยหัวบอกกระเทยทำหน่อยขอเสียงตบมือหน่อยแล้ว นี่ สายแอลลูกสายแอล
กระเทยซ้ำน้อยพวกพ่อเป็นกระเทยแม่ไม้อีพ่อรับบอท่านใดคนเอาใจนั่นคืออีแม่บ่มีเงินซื้อเกือบสนกระเทยคนจนใส่เกือบอีแตะลักเสียยกส่งอีแม่ดุนมีเป้าหน้ามาพ่อได้ ใส่ ผู้ชายอกหักยาดีโลกดีตาไอเอ่ยโลกนี้ยังมีกระเทยไปวรีชะนีทำไมนั่งเป็นกระเทยทั้งดุนว่าท่านมีทุนผ่าตัดแปลงกายผู้หญิงนั้นบ่จริงใจทำไมบ่มักกระเทยผู้หญิงนั้นบ่จริงใจทำไมบ่มักกระเทย ใครถึงเราผู้สาวหักอกมองหันมาแนมทางผีทางผีกระเทยซ้ำหน่อยผู้นี้สาวทิฟฟานี่ชิดซ้ายไปเลย ชีวิตกระเทยมันนอกเข้ามาก็ออกหากินตามเคยโบกมือใช้ไฟได้เลยอยากได้กระเทยจัดให้จัดให้โบกมือใช้ไฟได้เลยอยากได้กระเทยจัดให้จัดให้นะคะ กระเทยสิ่งสิ่งกระดิ่งกระดิ่งบ่ทันได้เก่งนมนางกระบ่ทันเข่งอยู่ซิลิโคนมันอันตรายกระเทยโดยธรรมชาติสวยแบบอุบาทสวยแบบอุบายเกิดเราเสียงห้าวเหมือนควายได้โปรดเห็นใจกระเทยสำน้อยคนขายยาบ้านไม่ฟอยกระเทยสำน้อยกำลังพัฒนา
โอ้ย
เป็นที่ไหน
ไปรับรางวัลลูกรับรางวัล
ฮะ
รับรางวัลรับรางวัลโอ้โห ล่องดีล่องดี
แม่นก
ต้องถามพี่น้องสักวันครับว่าเพิ่นเห็นแม่ยายนกรับเป็นหลานบ่
หลับที่บ่หลับจากไหนขัดปานนี่เฮ้ย เอามาขอสอบปุ๋ยแน่แล้ว
เอามาอย่างอีนี่
เอามาใส่เงิน
บู
โอ้ย
คุยแค่นอ
เห็นบ่ พี่น้องเป็นจังไดสมมาพระควรเป็นสะใภ้แม่นกบ่นางน่ะ ขอเสียงตบมือแน่แล้ว
แล้ว ยายหมันบ้างเนี่ยยายหมัน
ส่งสิได้รับเป็นสะใภ้อีหลีละเบิ่งส่งนั่น
เป็นจังไดแม่ยาคือเดมือคลอคลอแท้
ว่า สิเว้าก็เว้าโลดเว้าหยังกระไดย่อมแพ้แล้วล่ะ
นี่
จังไดพี่น้องจะไปเข้าคางเล่าวันนี้แม่
มื้อนี้ละญาที่ได้กินปิง
ปู คือว่าจังสัน
เบิ้งลูกไผ่เอาโลดมือเนี่ย
ตายลูกไผ่นักเลง
เอ้ยว่าตอนนักเลงเดี๋ยวตีนบ่ได้ขันน็อตนี่เนี่ย เว้ากันให้มันเป็นกันตกลงปรงใจสิรับนางบ่
เป้า ให้เว้าก็เจ้าภาพซะก่อน
ไผเจ้าภาพ
นี่เด้มื้อนี้เพิ่นจะมาจ้างเสียงอีสาน
ที่นี่จะเริ่มกูแล้วบัดเนี่ย
มึงสิมาจ้างไผก่อน
เอากูว่าสิมาจ้างเสียงอีสานเขาบ่ว่างอีอันนี้
บ่ว่างกูแยกวงก็ได้กูก็สิอยู่เสียงอีสานคือกัน
โอ้มึงแยกวงมารับงานเองก็ได้ เอาหัดจ้างกับมึงนี่ว่างตลอดเวลา
ว่างตลอดเลยแหละมึงเสียเอามือไหน
โอ้กูสิเอามืออื่นมือฮื้อนี่แล้ว
เอามือ
เออ
ได้กันเลย
เดี๋ยวกูปรึกษาแมวมองกูจักบาทก่อน
เอามึงยัง
นี่เด้นอนอยู่นี่เด้นอนแหลงแข็งอยู่นี่พวกเขาตั้งใจเบิ่ง
ได้ปรึกษาแมวมองอยู่
เอาบอ บ่เอา เอาบอ บ่เอา
มึงเสียเอาบ่
เอาบ่เอา เอากะเอา
ตกลงว่าเอา
เอากะเอาว่าฉันยงโอ้แมวกูมันก็บอกง่าย
ทันแล้ว
มันบอกกูลืมเสียงอีสานไปโลดของมึงเลี้ยงอีล้านตี
เรียกอีล้าน
เสียงอีสานเขาว่า450,000
450,000
ถ้า3 ปีผู้ใดนี่
มึงก็ตั้งจ้างอีนี่จ้างกูพี่เรียกอีล้านตะว่างอยู่ตลอดเวลา
ราคา
แม่มันบ่จังสันลูกไผ่แม่มันบ่จังสันขนาดยาอยู่นี่มันยังสิหักหลังอยู่
อ้าวจะบอกจังสันแม่ยาหากินหลายทางผู้หนึ่งหาทางหนึ่งผู้หนึ่งหาทางหนึ่งจะตัวทางว่าวแท้ขนาดหนึ่งแยกแม่มันหาว่องก็ได้ตัวมือเงินนี่มั่งเคิงกันเลยเวทีนั่นน่ะ
ปาดโทษ เอาจะเลยบ่
ของมึงราคาเท่าไหร่อีนี่
ราคาเสียงอีสานรับเท่าไหร่ก็เท่ากันนั่นละ
โอ้เรียกอีล้าน450,000เอาซะลี่
โอ้พอฟังอยู่ดิ
ข่อยก็ว่าพ่อฟังคือเจ้า
เป็นแต่ฟังอยู่
แต่ว่าข่อยว่าบ่พ่อจ้างไว้ข่อยว่า
เอามึงสิไปใส่
เมื่อบ้านกูตัวน้อง
เอามึงคิดถึงแล้วติ
ถูกต้องที่สุดแล้ว
ฮะ
โอ้
มึงคิดถึงแล้วติ
บ่
มึงว่าการตายเป็นการพักผ่อนชั่วคราวเหรอ
บ่ล่ะ
บ่ละขึ้นไปเว้ากันเดี๋ยวนี้
กูลุกบ่ได้
มันเป็นหยังลุกบ่ได้
เงียวหยอด
ลุกเดี๋ยวนี้
โอ้ยหนอ
มาโทษกูตั้งวงมาแล้วสิว่าให้กูมีงานจะงานกับพ่อตัว
โอ้ย
เจ้าภาพมาฮอดแล้วกูที่ให้มันหลุยไปหยัง มึงสิจ้างหรือบ่จ้าง
จ้าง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 
จ้างก็ต้องจ้างมึงสิเมื่อจังไหนมาฮอดเราต้องจ้างหมอลำดีก็ได้ไหม
อุ้ยสำนักงานหมอลำหือไข่วัดเชาหลินนอนี่เนาะ ว่าก่อนว่างไม่ลงคุยกันในอีนี่ให้กูต่อราคาจังหน่อยแน่
ตอนกูกับบ่ว่าดอกกูว่าใจดำเอามาฮิตคือคณะเสียงอีสานดอก
เออคน เอาคนไทยน้ำกัน
ยาเด้
ยายา
อยา ยา
คือแม่งาดอกแม่งาน่ะเพิ่นยังใจดำ
กระสันมึงก็ว่างไม่ว่างขอนลง
เงี้ยว
ในหลวงเพิ่นก็ยังบอกรัฐบาลเขาก็เว้าโครงการสมานฉันท์
กันนั้นที่
คนไทยต้องรักกันมึงบ่ฮู้ตีนี่ ก็ห้องโพดห้องโพดแท้ กูยังบ่ฟาดมึงจะสินแกหลาย โอ้อีนี่ กูต่อกูก็มีน้ำใจอยู่ดอกต่อเพราะเป็นพิธีซื่อๆผู้อยู่ว่าน้ำมันมันแพงเขายากปากแพงไปยากอยู่ยากบ่รับมันน่ะ
โอ้ ท่านกันแล้วเด้อบัดนี้ อืม
450,000 วะตี
เอาตั้งสิเมตตากรุณาพ่อ
เอาจาก 4,000 สยง
ปาด
4,000
มึงอย่าคือโจรเด้อ
เดี๋ยวให้กูสังหรณ์มันก่อน
สังเกตอีปอบมึง
ว่าท่าน
เร็ว
ถ้านั่งตบหมอบตบขาก็เป็นตาหักแต่ละบัดนี้
เอากระจังสี่ละเนาะ เว้ากับเจ้าภาพเนาะ
อืม
ให้มันหูเนี่ยว่าไผเป็นไผนั่นน่ะ
ว่างไหน
หูจักอยู่ดอกจะว่าจังสั่นจังสี่เถอะ ให้4,000กับบ่ว่าดอกน้ำมันมันกับแพง
เข้าใจ
ค่ารถค่าไปค่ามากก็ยากหลายคู่หลายคนเอาจังสี่ซะเอาจัง3,000ซะ
เข้าใจ ฮะ
3,000
เอา3,000โอ้ลุกขึ้นอีนี่ลุกขึ้นแม่นผู้ใดก็เห็นกับมึงจังสี่วะ โอ้ยแน่แน่แน่มึง
ใส่ เอาใส่ละ
เอาละเอาละ
กูสิไปถ่ายอยู่เฮือนเด้อกระสันมืออื่น
อย่าเฝ้ามึงจ้างกูแล้วมึงสิบ่จำกูตีกูสิมีเงินซื้อให้เขาให้ลูกน้องกูกินดิ
เอา
ธรรมดาว่าจ้างกับมันต้องมัดจำ
โอ้มันเป็นธรรมเนียมปฏิบัติ
ครับ
เอาจำหลายบันไดละ 3,000 เนี่ย
อัน
เอาจำเพิ่มนึงคุณแล้ว
คือ
เค
50% 50%
รื่องหนึ่ง 3,000 เครื่องหนึ่งก็700แล้วเนาะ
บ้าที่
ไว้
เท่าไหร่
50% มันก็เครื่องนึงก็1,500สันตัว
โอ้ 1,500 โอ้อีนี่บ่ปึกเลขเว้ย
1,500
มาสัวแท้ถามลูกไผ่ย่ายงอกมั้งในเถียง
บ่
โอ้ย
ไล่บ่ขาดบ่เกิดเนาะเงินนี่เนาะ